สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมดอลล่านะครับมื้อนี้นะครับสิมาตามหวยปู่สำนักสงฆ์ไปฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็สิมาหาคุณแม่เพิ่นที่เพิ่นไป อ่าวัดประจำนะครับเพิ่นไปทำบุญ ประจำเนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่สำนักสงฆ์แล้วเพิ่นก็ได้หวยมาทุกๆงวดนะครับพี่น้องก็ถือมาแล้วหลายงวดคือกันนะครับแต่บ่ฮู้ว่าถือมาจักงวดแล้วนะครับตามที่ได้ยินข่าวก็เลยมาตามเบิ่งนะครับว่างวดนี้เพิ่นได้ตัวใดนะครับเพราะว่าคุณแม่นี่ก็เพิ่นรู้จักกันกับแม่ขวัญนะครับเพิ่นก็บอกว่านะครับหวยงวดนี้ปู่ได้แล้วนะครับ เพิ่นก็สิมาเว้าให้กันฟังนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาทั้งหมดสาม สี่ช่องนะครับผมช่องดอลล่าช่องเจ๊แดงช่องประหัตช่องเพชรพารวยเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาสิไปถามเพิ่นว่างวดนี้นะครับปู่สำนักสงฆ์เพิ่นให้มาตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ
ศูนย์สี่สิบสี่สี่สิบเอ็ด
สี่ศูนย์สี่หนึ่งเป็นเนี่ย ที่ไม่ถูก
ฮะ
ก็ที่เรียกเราเนี่ยเรื่องหลายครับ
มันถูกหลายแล้วไม่ออกเต็มวัดถูกเบิด
เต็มวัดเลย อ่า
งวดที่แล้วเพิ่นให้ตัวไหนครับห้าศูนย์นี่บ่หรือว่าศูนย์ห้า
บ่แม่นเจ็ดศูนย์เจ็ด
เจ็ดศูนย์ตัวเดียว
โอ้เจ็ดศูนย์เจ็ด
หนึ่ง
เจ็ด
หนึ่ง
แม่น
ศูนย์ว่าศูนย์ยันเป็นหนึ่งแม่นบ่เขาบอกเจ้า
ครับผมแม่นอยู่แม่ครับโอ้เสียดายเนาะ
เออเท่านั้น
งวดที่แล้วนี่
ครับ
อืมมานี่ตัวรองมันมีสองหก มาเพิ่นยันหกว่ามันเป็นเก้าเขาก็สองเก้า
โอ้
สวัสดีค่ะ
เออเก้า
มากับเจแดงนะครับเนาะ
แข็งแรงอยู่เนาะค่ะเนาะ
ดอลลาร์ชาแนลแล้วก็เพชรพารวย
โอ้
นี่ครับ
ทีมงาน
จับ
กับเจแดง
อืม
มากับฝนมากับลม
เออฝน
ฝนตกพอดีครับ
ว้าย
กับลม
ผมเนาะมาตามกันครับเด้อ
เย็นคักซะแบบนี้
เพิ่นให้แล้วเพิ่นให้สี่หนึ่ง
บอก ทีนึง
โอ้
อืมเขาคุยกัน เลข
โอ้
รอบสิมาเนี่ยสี่สิบเอ็ด
เรา เราฝันว่าจังได
ฝันว่าแค่นี้
ฝันว่าเขา ฝันว่าเขาคุยกัน
อืมมันบอกว่าสี่หนึ่ง
คุยมาสี่หลายตัวก็เลย
ปีหนึ่งเต้
ตรงกับปู่เด้อเมื่อกี้นี่
บ่หลายห่วยก็บอกคือเก่าหั่นล่ะตัวเดียวคือ
อืมเนี่ย อืม
เขียนไว้เขียนไว้
เก่าหั่นล่ะ
อันอันอันนั้นนี่แม่เขียนเลยเนี่ย
เป็นเดือนครับ
คือกลับแล้วเพิ่นคือ
แต่ว่ามันบ่ออกกลับมีแต่ออกตรงๆเลย
นี่ต้องออกตัวตรงเลยเห็นบ่
สองสองที่เป็นมาเนาะ
อืมเท่านั้นล่ะ
นะท่านผู้ชมมาหัดมาเห็นมาหามาเอาดูอยู่
เอ้ามาหัดก็ได้ยินสุเตีย
ครับผม
เพิ่นบ่มักศูนย์
บ่มักศูนย์
เอ้ย
มามากับผม
บ่มักศูนย์มักหนึ่ง
บอกว่าได้ยิน
เพิ่นก็เล่นล่างบนโลดต่อกันเลย
ครับผมเป็นร้านนี่เนาะ
แม่ออกเพิ่นกับผู้ละหมื่นสองหมื่นเฮียนแม่ตู้สร้างมันว่ามันถูกหลายหมื่นเบิดเฮียน
โอ้เจ็ด ถึงมาเที่ยนตา
อ๋อ
เฒ่าๆอายุแปดสิบกว่าปีเนาะ
เป็นไงเนี่ย ผู้บ้านเจ้
ถึงเลยนะ
อ๋อผู้บ้านเนาะครับเนาะ
โอ้ท่านผู้ชมเข้า
นี่เลยเนี่ย
โอ้
กันกับปู
นี่บ่คือบ่ครับนี่
คือ คือเจ็ดศูนย์มัดบ้านเด้
เข้ากันกับปูนะเจ็ดแปดกับนั่นเบิดเนาะ
เป็นบ่ เน้น
อา
จ้ะ
แม่นอยู่
เน้นเพิ่นเนาะเน้นสองโตนำเนาะ
เข้าหมด
จ้ะ
มีร่องเพิ่นตัวร่องเพิ่น
อืม
เข้ากันกับคู่ห้าเจ็ดแปดกับ
อ๋อ
ก็ให้คือเก่าหั่นล่ะ
คู่ไทบ้านเบิดเนาะ
เออกับปู่
คือเก่าเนาะแม่เนาะครับ
โอ้ยจากของเรา
ปู่ห้าเจ็ดแปดปู่ก็หาปู่ไทบ้านก็
คือเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ตัวเดียว
ครับผมแม่นอยู่ดอกแม่
เข้ากัน
เพิ่นว่าศูนย์ยันเป็นหนึ่งมันบ่ค่อย
เข้ากัน
ครับผมแม่นอยู่โอ้
บอกเจ้า อา
ค่ะ
เสียดายแฮง
ศูนย์ยัดเป็นหนึ่งติ
บ่เออเพิ่นเลยว่าเพิ่นมักอยู่เจ็ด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 ว่า
อืม
ครับผมผมมัก
ซั่นเพิ่นว่า
อ๋อ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
อืม
ครับผมผมมักหนึ่งเลยแม่
เพิ่นก็มักคือกัน
อืม
ผมมักศูนย์ <laughs> โอ้เสียดายแฮงครับผม
อืม
อันนี้มาครับเนาะมาตามนี่ครับผมเหล็กปูสำนักสงฆ์ครับผม
ยืมครูบาอาจารย์
หก
เพราะ
จั่งซั้น
หกงวดแล้วเด้อ
ว่า
บอก
ทุกงวดวะแม่หกงวดแล้วอ่า
อืม
อ๋อถูกหกงวดแล้ว
หกงวดนะครับเนาะ ครับผมเหล็กก็มีบ่หลายคู่นะครับเนาะ
ไป
สี่สี่สี่หนึ่ง
ไปแล้วเพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ให้
เหล็กก็มีแค่สี่
เออเพิ่นบ่ให้
สัมภาษณ์
หนึ่ง
ไป
เพิ่นว่า
สี่
แล้ว
เพิ่นอยู่ผู้
ศูนย์
อา
กับอันเพชรพา
เดียว
เพิ่นบ่ให้ทายผมผม
รวย
ไป
ไปหาแล้วเพิ่นกันหลายเทื่อแล้วเพิ่นบ่
อา
ไปก็
ไปแล้วย่าง
ให้ผม
เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ผู้เดียว
หนีแล้วบ่ได้ถ่าย
บ่
เอ่อ
เพิ่นก็ย้านอา
บ่แม่นทายเด้แม่แต่พอเพิ่นก็บ่ให้เด้
เอ้าเอ้า
เพิ่นว่าจะบ่ถูกเพิ่นว่าจั่งซี้
บัดนี้เฮ็ดจั่งใดอั่น เอฟ ซี อยากโอนเงินมาให้เพิ่น
อืมก็เออเดี๋ยวก็เอามาให้เพิ่นโลดก็ได้
อืม
ฮะ
เพิ่นเอาบัญชีเพิ่นเนาะ
เพิ่นเพิ่นสิบ่รู้บ่ว่าเราถ่ายหรือเพิ่นรู้แล้ว
อืมเว้าบอกเพิ่นอยู่เออเพิ่นว่าบอกหมู่เพิ่นโลดแล้วว่ามันบ่
อ๋อบอกหมู่
โอ้
แพง
เพิ่นโลด
<laughs> บ่แพงแม่เนาะ
เออจั่งซั้น
โอ้
จ้ะ
ก็โอนมาได้ค่ะท่านผู้
บ่แพงครับผม
จ้ะ
ชม โอนมาเบอร์บัญชีเจ๊แดงก็ได้
นี่นะครับผมเนาะ
มันบ่แพงดอกเพิ่นว่า
บ่บอกเบอร์บัญชีเพิ่น
ตกแห้งครับผมฝนตกนะครับ
บอกถูกหกงวด
เอาไว้หมู่เพิ่นฟังโลดว่าซั่น
หกงวดแล้วเด้หกงวด
จั่งซั้นจั่งซั้นเจ้าขอเบอร์
อ๋อถูกงวด
แม่นหกงวดแล้วเด้
บัญชีเพิ่นมาไป
จ้ะจ้ะ
ถูกหกงวดแล้วเด้อ
เนาะ บัดเที่ยเพิ่นถูกก็สิได้ลงให้เขาเจ้าโลด
นี่ครับผม
จ้ะ
เอาเบอร์บัญชีปู่นั่นล่ะเนาะค่ะท่านผู้ชม
มีสี่หนึ่งสี่ศูนย์นะครับเนาะสี่หนึ่งหนึ่งสี่
เดี๋ยวสิลงภาพนิ่งขึ้นหน้าจอให้
สี่ศูนย์ศูนย์สี่
ผู้ใดถูก
เน้นครับผมแล้วก็รองก็มีสองหกหกสองสองเก้าเก้าสองครับผม
อืม
เลขก็มีแค่สี่คู่ครับผมนะครับบนล่างนะครับเด้อแม่เพิ่นว่า
ผู้ใดถูกเราก็สิได้ขึ้นเบอร์บัญชีให้โลดเนาะ
อือ
ลดลงโพสต์ชุมชนโลด
แคปหน้าจอแล้วครับผมนี่
โอ้แม่นหลายคนแล้วเด้อ
โอ้ตรงกันตรงกันเด้
ครับผมแม่
อ่างทางนี้ว่าหั้นก็
อะจับจับ
ฟังเลยแม่
เพิ่นนั่นมาอั่น ห้าศูนย์เนาะ
อยู่ไส
เออ
ศูนย์ห้าศูนย์เนาะ
อยู่ไส
อ๋อ
เขาเจ้าก็ถูกนำไปแต่ว่าหลาย
บอกผมแหน่ อยู่ไส
อ๋อ
เขาเจ้าบ่เออเขาเจ้าบ่อยากเว้าอันนี้
เอามาไสครับ อ๋อ
เขาเจ้าก็
บ่อ๋อ
บ่อยากบอก
ถูกหลายหมื่นคือกัน
บ่บ่
อืม
อืม
โอ๊ยบอกจั่งข้อยจั่งข้อยสิได้ซื้อนะ
แต่ว่าเขาเจ้าได้แล้วจ้ะ
ครับผม
บอกได้แล้วบอกแหน่เป็นหยัง
เท่าใดล่ะ ห้าเจ็ดสาม
เดี๋ยวนี้น่ะ
งวดเนี่ย
โอ้งวดละห้าเจ็ดสาม
งวดนี้น่ะห้าเจ็ดสอง
อืม เขียนใส่มือให้เลย
เป็นปู่หรือเป็นหยังแม่เป็นปู่หรือเป็น
เป็นคนธรรมดาเพิ่นนึงอยู่ทุ่งนาเออเขาเจ้าเคยถูกอยู่
คนธรรมดา ข้างหน้า
ห้าเจ็ดสาม
อ๋อครับผม
ห้าเจ็ดสามเข้ากันกับผู้ใดเนาะ
บ่มียังบ่มีอยู่
เอานี่ค่ะท่านผู้ชมสี่หนึ่งสี่ศูนย์
แล้วแม่
สองหกสองเก้า
ไม่ออกคือเบิดบ่เนี่ยไม่ออกวัด
ถูกเบิดซุคน
ป๊าด
บนล่างมันบ่นี่บนล่างมันบ่
ถูกเบิดเลย บนล่างแม่นแต่บนล่าง
บนล่างลางเที่ยก็ถูกทั้งบนทั้งล่าง
แม่นอยู่
โอ้
มันหนึ่งก็เข้าได้ล่ะ
เลขเลขบ่หลายโตเนาะแม่เนาะ
ให้น้อยๆโต
เลขบ่หลายโต
สามโตเคยให้บ่ บ่เคย
สามตัวบ่
บ่เคยให้
อืม
บ่เคยให้
ให้แต่สองโต
สองตัว
เอาท่านผู้ชมพิจารณาเป็นแนวทาง
นี่นะครับเนาะมาตามเนี่ยครับผมเลข
ที่แน่ๆถือมาหกงวดแล้ว
ปูสำนักสงฆ์ครับผม
โอ้ตั้งแต่พหัสเฮ็ดคลิปแม่นบ่
ถูกมาแล้วหกงวดครับผมแม่น
ตั้งแต่พหัสเฮ็ดคลิป
ก็โดนแล้วถ้าโดนโดน
แม่น โดนแล้วโดนครับแม่
อืม ตั้งแต่พหัสเฮ็ดคลิปที่แรก
โดนแล้วเพราะว่าปู่ไว้สัมภาษณ์
ถือมาตลอด
แม่นครับ
เนาะ
อืม
ผู้ไว้
อ๋อ
ปู่ไว้
เขาเจ้าบ่
สัมภาษณ์
สัมภาษณ์
ให้กัน
เราเข้าไปแล้วเนาะ
เข้าเข้าไปแล้วปู่ไว้สัมภาษณ์
กับเพชรพารวยเข้าไปแล้ว
ครับ
ก็บอกเพิ่นอยู่บ่ตั๋วเด้ขาน้อยเออบ่ตั๋ว
อ่า
แต่ว่าปู่คนนั้นบอกให้ไปถามแม่ออกเอา
อืมบ่เคยขาน้อยบ่เคยตั๋วว่าซั่นบอก
แม่นแม่น
อืม
เพิ่นโลดว่าซั่น
เออ
มาถามไม่ออกเอาอ๋
ผู้เพิ่นให้ขันออกเอาเพิ่นไว้เพิ่นท่า
ก็ดีแล้วจังสิเนาะ
ครับ อันนี้ก็เป็นหวยของปู่สำนักสงฆ์เนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพิ่นว่าถูกมาหกงวดแล้ว แต่เพิ่นบ่ได้ ถูกมาหกงวดแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ อ่า แสดงตัวตนนะครับพี่น้อง เพิ่นสิให้แต่ญาติโยมนะครับที่ไปเฮ็ดบุญเนาะพี่น้อง นะครับ เพิ่นให้มา แล้วคุณแม่นะครับ เพิ่นก็สนิทสนมกันกับ อ่า เจ๊แดงกับพหัสนะครับ แล้วก็รู้จักกันกับคุณแม่ขวัญนะครับ เพิ่นก็สิเอาตัวเลขนะครับ ไปฝากกันอยู่เรื่อยๆนะครับ เอาไปเบิ่งใส่กันนะครับพี่น้อง งวดนี้ปู่เพิ่นให้มาแล้วนะครับ สี่หนึ่งสี่ศูนย์ เน้นนะครับ รองคือ สองหกสองเก้า อันนี้เพิ่นว่าส่วนมากนะครับ ก็คือมันสิเข้าทั้งบนทั้งล่างถ้ามันเข้านะครับพี่น้อง ลองเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งก็แล้วกันนะครับผม เอาไปเบิ่งประกอบกับเจ้าอื่นเนาะพี่น้องเนาะนะครับ จั่งจั่งใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมครับ โชคดีถูกหวยรวยๆเฮงๆกันนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคงมีเท่านี้ล่ะพี่น้องแล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับฝนก็แห้งตกนะครับผมเสียวฟ้า <laughs> นะครับผม อ่าก็คงสิมีส่ำนี้แหละพี่น้องนะครับ แล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ